ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชม FC ทั่วโลกเลยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยทีมงานหนุ่มอาร์มคนเดิมป้าต้อยคนมีเซนส์พ่อทองแหล่ไม่ได้มานะครับ วันนี้มาด้วยกัน 3 ช่องนะครับ เพื่อจะมาตามต่อกับที่บ้านแม่ก้าน แม่ก้านคนฝันแม่นหรือว่าแม่ก้านคนดวงเฮงที่มีนะครับพรายกระซิบหรือว่าวิญญาณมากระซิบข้างหูแม่ก้านที่แม่ก้านงวดที่แล้วได้ถูกได้รับทรัพย์นะครับ ไปเกือบแสนนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็เลยมาตามต่อโค้งสุดท้ายนะครับ เพื่อหาแนวทางหาโชคลาภไปฝากไปต้อน FC ทั่วโลก ป่ะเดี๋ยวไปหาทีมงานแล้วก็เข้าไปหาแม่ก้านเนาะครับ ซึ่งแม่ก้านเพิ่งก็อยู่กับหลานสองคน ไปนะครับท่านผู้ชม
ชมบ้านเลขที่ของแม่ก้านนามสมบัติบ้านเลขที่ 261 หมู่ 7 นะครับ เลขออกดูนะครับในบ้านเลขที่นี่261 หมู่ 7 เพราะว่าสิเป็น97หรือว่า61ก็เคยออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับเดี๋ยวเข้าไปด้านในไปพ้อยายก้านกับยายต่อยน้ำทีมงานป้าต่อยแล้วก็หนุ่มอามนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชม นี่ผมก็เข้ามาในบ้านแล้วนู่นยายก้านกับหนุ่มอาร์มป้าต่อยอยู่บนบ้านเนี่ยบ้านหลังนี้ที่แกถูกหวยนะครับ ที่ได้โชคได้ลาภอันนี้เป็นบ้านหลังเก่า บ้านหลังเก่านะครับ หลังนี้และทีนี้บ้านหลังนี้แกก็สร้างอยู่ด้านหลังนี้นะครับ หมดหลายแสนครับอ้าวสวัสดีครับป้าต้อยสวัสดีครับหนุ่มอาร์มครับผมอันเอาผ้ากันคือใดมานั่งอยู่เฮียนนี่มาหาผู้ใด
อ๋อ
ฮะ
มาหาคนเดียว
โอ้บ้านยายก้านนะครับ บ้านยายก้านคนดวงเฮงคนฝันแม่นน้ำ
ก็ เรียบร้อยแล้วล่ะนี่รุ่น
นี่รุ่นเพิ่นว่าเพิ่นใส่เอาเงินที่ได้เพิ่นไปใส่เบิดแล้ว <laughs> ใส่เบิดแล้ว
โดนแล้ว กระซิบอีหลีอยู่ที่นี่
คันว่าบ่ทันได้เบิดก็มาแบ่งให้ใช้นำแหน่สิว่าจั่งซี้
ครับนี่ครับแม่ก้านครับแม่ก้านสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่แหละครับยายก้านแล้วอยู่กับหลานหน่อยสองคน
มาวินสวัสดีครับ
ครับ
ที่
เพราะว่า
มานั่งมานั่งมานั่ง
ลูกเต้าก็บ่อยู่ไปหาอยากหากินกรุงเทพพุ่นละ
เออหาอยากหากิน
ลูกอยู่ลูกบ่อยู่แต่ว่าเต่าเราอยู่
เต้าอยู่
อยู่กับ
เออ
เจ้า
เอา
คนดวงเฮงคนดวงดีนี่
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับท่านผู้ชม
ดวงเฮงดีแล้วถือสามตัว
เอ้า
โอ้ย
เป็นไรเนี่ย
บ่แม่นคนบ่ถือง่ายเด้บ่แม่นแล้วก็บ่ถืองวดเดียวนำ
แต่เรายังว่าเราสิถูกอีกอยู่เดะนี่
คือขั้นมือ
นั่น
นั่น
ขั้นกลางมือเลยขั้นสองมือ
เห็นบ่งวดที่แล้วไปบอกคน
อ๋อ
เรื่องเหรอ
ว่าแต่สิถูกเลขก็ถูกอีหลีมันเป็นหก
เป็นหูที่ถืออยู่มา เป็นไง
มันขั้นมือขั้นมือขั้นใจกลางคือได้เงิน้เลย
ขั้นมือ โอ
คืองวดที่แล้วมียายสวย ที่อามก็ได้ทายบ่
อามได้ท่าน
เราว่า โอ้ยมีการเรามาบอกว่าเราสิถือเลขแล้วเว้า
ถืออีหลีนึกว่าเราบ่เล่น
ถืออีหลีนึกว่าเราเว้าเล่นพะนะ
นึกว่าเราบ่เล่นบ่ติ
ถืออีหลีถือสามโตซั่นนะ
นะครับเดี๋ยวมาฟังกัน
เดี๋ยว
นะครับ
ขออนุญาต เสียไหมครับ
โอ้มันนี่สวยจะบอกครับเนาะ
อืม
แม่นนี่สวยนะ
บอกครับแล้วก็หูเนาะเห็นนั่นเนาะ
แม่น
อัน
เออ
เราว่าจังสี่เด้แม่ยายสวย เราว่าเฮาบ่เว้าเสียงดังบ่ด่าลูกด่าเต้า
อืม อืม
เทวดาเพิ่นก็นิยม
เนี่ยโอ้ กางเกงก็ขาด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไอ้ปู่ตาเอ้ยอยู่นี่ลูกหลานก็บ่มีเงินก็กางเกงก็ขาดบ่มีเงินซื้อ
น่ะเอามา
กางเกง เออ
โอ้กาว่าขอซื้อที่ตรงนี้บ่ที่เป็นที่ตอนบ่
ขอ
โอ้
อัน
เอาขอได้อีหลีได้อล่ะ
สิเว้าให้ฟัง
อ่า
ก็บ่ว่าสิได้มาอยู่นี่ดอก
อืม
เออ
อันควายตั้งเจ็ดโตเนาะย้านพ่อแม่ด่ามันเสียควายเสีย
อืมอืม
บัดมากินม่อนแม่ยายค่ำอยู่นี่
อืม
บัดนี้มาพอที่หม่องนี้ล่ะ
อืม
ให้กูซื่อๆกูก็บ่มาอยู่เด้อปะนะวินแต่มันถูกโตตามันคักซะเด้อ
อืมได้มาอยู่เลย
ได้มาอยู่เลย
มาอยู่ที่นี่ หม้องนี้เนาะตอนนั้นตอน
มันเป็นตาย้านคือหยัง
เฮ้ยอามตอนนั้นยังได้ยินแว่วๆเด้ว่า มี
สร้าง
ผี
สร้างเป็นตัว
ผีอยู่เฮียนหลังนี้
อืม
ที่ตอนนั้นอาการแทบสิอยู่บ่ได้เลยเด้
เดี๋ยวสิอยู่บ่ได้
อืม
ที่ยายการแทบสิอยู่บ่ได้เลยอาม
อืม
ลูกก็เป็นดู
เออ
อืม
ลูกอีเขียวจะว่าได้ไปหาหมอทำไปปัว
อืม
อืม
เบิดเงินบ่น้อย
เออ
ครับ
ที่นี่เพิ่นได้มาเฮ็ดมาแก้ได้มาปลงมาไหว้มาขอขมาโน่นนี่นั่นก็จังได้อยู่เย็นเป็นสุขมาก็จัง
อืม
มาขอเพิ่นอยู่
ได้โชคได้ลาภมา
อืม
มาขอเพิ่นอยู่
เออมาขออยู่มาขอกินขี้กินเยี่ยวมาเป็นลูกเป็นหลานลูกในบ้านหวานในสวน
อืม แสดงว่าอาวินสถานที่หมู่นี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กับสุดยอดเป็น
แม่นสุดยอด
บ่
เป็น
ยาม
ธรรมดาเด้
บริเวณของปู่ขาม
ที่แห้งนี่หม้องนี้
เพราะว่าเห็นยายการเป็นจมป่าจมพันธุ์ก็ถือแตะเลขไหม
เออ
มองนี่แล้วบ่ธรรมดาเด้
แม่น
ปู่ขามนี่บ่ธรรมดานี่บริเวณของเราเด้นี่โน่น
อุ้ยบอกแล้วขนลุกเด้อครับท่านผู้
เฮ้ยนี่อามคนลุกเลย
แม่นอยู่คนลุก
นะครับแต่มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเป็นผู้ที่ถือเลขแน่นอน
เออ
ขั้นมือเห็นบ่
คันมือ
ขั้นมือขั้นใจมือจังซี่
เป็นหูเป็นขั้นมือ
เออ
ขั้นมือนี่มันสิได้เงินดีแม่กัน
ได้เงินแม่นอยู่
นะครับเห็น FC เพิ่นบอกว่า
อืม
ไอ้นุ่มอามกับทางปัดต่อยทางมาวิ่งเนี่ยให้มาตามแม่การให้แน่
อืม
ปฏิอยากสิฮู้ว่าเลขกระซิบเพิ่นจังไดตอนได้ยินครับแม่การบอกว่ามีมาแล้ว
อ่า
เรื่องกระซิบนี่
อืม
นะครับเดี๋ยวจังเว้ากัน
เอา แสดงว่ามีรุ่นตัวนี้มาโค้งสุดท้ายเด้
กันนี่ล่ะ
แต่รุ่นโค้งสุดท้ายเด้เป๊ะเลย
โอ้ยพอดีเลยเปเคเลย เอ้าบ่คงคือทางนั้นเพิ่นบอกว่าเพิ่นอันนี้เอียงก็ขั้นมือ
ขั้นมือ
เออ
เป็นผู้ที่ถือเลขแล้วยังบอกอยู่เด็ก
เออ
ซึ่งมันตรงกับมันยังสวยที่บอกมันไหม
อาม เพิ่นมั่นใจจนเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่มา2ใบ
มันตัวนี้นะ
แม่น
ที่ว่ากระซิบมันวะโอ้โหท่านผู้ชมเลยมีหลักฐานในเบื้องพร้อมนะครับผมนะ
แม่น แล้ว
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่มาเพิ่นบ่บอกเด้เพิ่นว่าให้เบิ่งเอา
อีก
ให้เบิ่งเอา
แล้วอีกตัวนึงเพิ่นไปหาบ่ได้เพิ่นได้เฉพาะคู่นี้
โอ้
เพราะว่าเอาจังใดเดี๋ยวให้แม่การเพิ่นเว้าดีกว่า
เดี๋ยวให้ว่าฟังที่ไปที่มาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ
ให้เพิ่นเว้าดีกว่า
มาฟังแม่ก้านพูดให้ฟังนะครับผมเนาะอ่ะ
แล้วก็ขอเบิ่งลอตเตอรี่นำนะครับ
มาวินกับพ่อมาวินเนาะอ๋อยันเขาสิไปก่อนบ่เรื่อยๆไม่ขายลอตเตอรี่
เออ โอ้ย แม่น แม่น
แม่ค้าลอตเตอรี่
ย่าน มันบ่มีนะย่านมันอ่านก่อน เอาแม่การก็เว้าไปเลยนะครับเว้าไปเลยเว้าใน
ครับ
ว่า
ส่วนที่เพิ่นมากระซิบ
ว่าสิไปเอา686นั่นล่ะ บัดนี้บัดไปได้168บ่
186
186
เพิ่นใจแม่การว่าสิไปเอา68
2
686
อ๋อ
424ใช่ไหม424 186
186 424186นะครับ
นี่ครับ ต้องสองใบเล่นมาแบบนี้ครับ
ทั้งสองใบ
สองใบ
ได้คู่หนึ่งเป็นอันเดียวกันเลขเดียวกัน
อ๋อ 424186นะครับเลขในการนะครับนี่แหละ
ป้าดหาเที่ยออกรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมลูกลืมหลานเด้อ
โอ้มาลืมหรอกเป็นว่า
สิปิดกุญแจไว้พุ่นละบัดนี้เจ้าของก็สินั่งเฝ้าอยู่พี้ละ
คือเพิ่นว่า10ปิดเฮียนเลี้ยงเลย
คือสิมาได้สั่งคิดขึ้นเนี่ย
เอากับปิดกินแต่กับลูกกับหลาน
อ๋อ
ผู้อื่นเขาว่าได้
ครับเดี๋ยวฟังในการบอกที่ไปที่มา
เอาโอเคนะครับท่านผู้ชมเว้านัวฮอร์โมนกันไปฟังแล้วก็ให้แม่การเว้าเรียงเพิ่นมากระซิบตะเหิงที่แม่การเว้าให้ผมฟังก่อนสิได้อันนี้
ก็
เดี๋ยวแม่การบอกเลยครับ
ก็กระซิบหลังเลขออกนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นว่า686บัดนี้ก็ไปหาลอตเตอรี่บ่มีก็เลยได้186มา
เอาคือว่า ตอนผมนั่งเว้ากันเนี่ยคือได้ยินว่า เพิ่นมากระซิบว่าอีหยังนั่น
30
30นำบ่
30นำ
30
นั่นเด้ลืม
นะครับ
เพิ่นมันเป็นจังไดตอนเพิ่นมานี่
เพิ่นมา
อาการเป็นจังได
เพิ่นบ่เป็นจั่งใดก็นอนอยู่เนาะบัดนี้เพิ่นสิมาซิมใส่หูแหมซิม อันหก
ซิมเดี๋ยวซิม
ซิมคือเฮาอัน
กระซิบ
ซิมคล้ายก็กระซิบข้างหูนะครับ
คือเฮา กระซิบข้างหูอันที่เฮาอันมันเห็นบ่เฮาไปไหว้อัน จตุคามรามอีหยังอันอยู่อัน
ไอ้เทพท่านใจยังจังซั่นบ่
บ่
หรือว่าอันใด
อีหยังก็อัน ที่อัน นครนายกแหมที่เขาอัน
บ่ไปซ้ำข้างหูเพิ่นนั่นบ่
ซิมนั่นล่ะเขาเอิ้นไปซิมเบิ่ง
ไปซิมบ่
เขาเอิ้น
อ๋อ
กระซิบกระซิบซิม
ซิมเด้ ซิมเขาเอิ้นซิม
คันแม่นแต่ผมเป็นเด็กน้อยเนาะผมก็สิว่าไปซ้ำกัน
ไป
อย่าปากแล้วบ่ได้จังซี่
เพิ่นสิมีรูปหนูรูปอีหยังดอกเฮาก็ไปซิมอยู่หูเพิ่น
อ๋อไปซิม
โอ้
ขอบ้านขอหยังเพิ่น
อ๋อครับ
เพิ่นก็ให้นั่นเด้
คล้ายๆว่าเป็นไพ่กระซิบ
เป็นพายกระซิบเฮาไปซิม
อ๋อแล้วทีนี้ตอนเพิ่นมาซิมเนาะเพิ่นมากระซิบข้างหูนี่ เป็นจังไดมัน
บัดนี้ซิมเพิ่นว่า
ตอนนอนหลับบ่คือจังได
เพิ่นก็ว่า สมมติว่าเพิ่นว่า686 30เด้อเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
บัดนี้ บัดแต่ว่าจั่งซี้เอ้าเพิ่นนะมันผู้ใดมาเว้าอยู่นี่ก็ตื่นก็ลุกขึ้นหาแล้วเว้ยเนาะ
อืม
ย่างหาว่าแม่นคนเว้าอยู่ข้างนอก
เออ
บัดนี้ก็อันก็มาอันบ่เห็นแล้วก็เข้าไปนั่งคิดต่อบัดนี้อ๋อเพิ่นมาบอกอีกต้นบ้านตัว
เออ
เพิ่นมาบอกนี่แต่ว่าบอกงวดนี้งวดหน้าจังสิออกเด้ออย่าไปลงทุนหลายเด้อ
เออ
เพิ่นสิอันนี้
บ่แม่นตื่นขึ้นตี 3ไปนั่งท่าแม่ค้าลอตเตอรี่ ว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่
เออ
เอาวิน
แม่ค้าก็วันตื่น
แม่ก้านนี่เพิ่นฝันที่มากกับที่คือได้ยินว่า30กับ686เพิ่นว่า
686
บัดนี้ไปจับลอตเตอรี่ได้มา
1 186
186
มันบ่มี
บ่มี 68
มันบ่มี 686ท่านผู้ชมคือมีเสียงกระซิบมาแล้วนะครับ ได้ยินว่า30กับ686
ใช่
นะครับ แต่ไปจับลอตเตอรี่ได้มา
186ครับ
นะครับ โอ้ถือว่าบ่แน่บ่เพิ่นอาจสิให้ตัวนี้มาเลยบ่หรือเฮาไปจับตั้งใจไปจับ686มันได้186บ่แม่นได้อยู่นี่
เออ ว่าตาเดียวไปว่ามัน686บัดเขาออกมามาเบิ่งอยู่เฮียนเอ้ามันคือเป็น186ว่าซั่น
อืม
แม่น
บ่แม่นเขาหยิบรางวัลให้บ่
บ่แม่น เพิ่นก็หยิบให้ถูกแล้ว เพราะว่าหกสองตัวมันก็อันเดียวกัน มันก็เป็นหนึ่งนั่นแหละรวมมันรวมกันเป็นหนึ่งนั่นแหละเพราะว่าสองตัวมันอันเดียวกันแหม
อืม
แม่นอยู่
ก็เลยเฮ็ดเป็นจับ
เป็นตัวหนึ่งซะเนาะ
อืม
เป็นหกตัวหนึ่งซะ
นะครับ คือล่าสุดนะครับ แม่กันเพิ่นได้ยินเสียงกระซิบแล้วคือ30กับ686แต่ว่าไปจับลอตเตอรี่ได้มา186ให้ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ครับเสียงกระซิบมาแล้วโอ้แต่ว่าขนลุกเลยเนาะอาวินเนาะ
ครับ คนลุกแล้วฟังเราเว้ากับไอ้ตอนนั่งคุยกันเล่นอยู่หั่นเนาะเขามา
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็คุยกันกับอันเล่นอยู่กับหลานเพิ่น
อืม
ทีนี้หลานตัวเล็กๆ เขากล้องบ่ได้เนาะน้องบาม
อืม
เออเขากล้องบ่ได้ก็เลยเอิ้นแม่การเพิ่นมาพี่
แม่นอยู่ร่วมมันใจงวดนี้ปังแน่นอนแม่การเพราะว่าแม่นี่นั่นถามเพิ่นหั่นอยู่จะมีงานพันเขาอีกแน่เพราะว่าเลขเขาอีกแน่บัดนี้
อืม
ลืมตั้งกล้องบอกเพิ่นบ่
เออ
ตั้งกล้องถ่ายเพิ่น
นี่สวย
เขาอีกแน่เออ
เพิ่น
ต้องยางผ่านไหนบ่
อันเพิ่นว่าเพิ่นสิถือเลขอีกได้งวดนี้
งวดนี้ต้องได้แม่การถือเลขอีกบ่ถือเลยแหละคันมือ
คันมือ
คันมือว่าซั่นลุกขึ้นข้างหม้อข้าวจังได๋เอากูคือมาคันมือ
เออ คันมือยุบยาบยุบยาบเลย
ยุบยาบยุบยาบคันจะใจกลางเลย
เออ สิได้บายเงิน
สิได้บายเงินตัวว่าซั่น
สิได้บายเงินอีกแม่นบ่แม่สงสัยสามตัวตรงแน่นอน
สามตัวตรง
งวดนี้นะ
บ่แน่ได้หกตัวตรงก็บ่แน่เด้อ
บ่แน่เนาะแม่เนาะ
10 12 ล้านนี่นี่อาม
เนี่ย
บ่แน่เด้
อืม
ไม่แน่นะครับท่านผู้ชม
ได้มาแล้วนะครับ แม่ก้าน
อืม
ฝันว่าไม่ใช่ว่าฝันหรอกมีคนมากระซิบว่าบอกว่า30กับ686แต่แม่ก้านไปจับได้
หนึ่ง
186นะครับท่านผู้ชมเขาบ่แน่เลขแบบนี้เขาบ่แน่
ทั้ง 6 ตัวก็เป็น 424186
ครับผม
นะครับท่านผู้ชม
นะครับ ได้มาแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมไปดูว่ามีตรงกันไหมแต่ว่า ไปตรงกันหลายจุด 68 นี่ ไปตรงกับพ่อใหญ่นาค
อืม
เลขปู่ทวดกับ
เออ
68
เออ
อันเลขวิทยุเพิ่นเนาะ
แม่นครับผม
268
268 286 ตรงกันหลายหม่องเด้
อืม โอ้พญานาคไอ้ที่เพิ่นฝันเห็นไอ้หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
หลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด
โอ
เพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นก็บอก
้
063 เหมือนกัน
เออ
ก็เจ้ากับเธอกันเมิดบ้าน
แม่น
แต่ว่าไปบางเสียบางคนก็ไม่สนใจคิดว่าเราบอกเพิ่นผ่านซื่อ
เออแนวนั้นเราก็คนจังซั่นเนาะเราคือคน
แม่น แม่น แบบนั้นล่ะเจ้าวิ่งเห็น
คนเมาเนาะเราก็บ่อยาก
เออเรา
เราบอกคนสูงแต่ว่า
เชื่อ
แต่ว่าเรา
คนบ่ค่อยสนใจเนาะ
คนบ่ค่อยสนใจ
เออ เราเป็นคนที่ ไอ้มักสมถะอยู่ผู้เดียวไปหาเฮ็ดสนูไหม
อืม
เฮ็ดสนุ
เราเฮ็ดสนูดัง
อืม
วาว
ดีเด้เฮ็ดสนูติดว่าวท่านผู้ชม
อืม อืม
ว่าวที่
เราวิ่งกัน
เราวิ่งกันนะจอนว่าวที่มัน
อืม
ยามลมน่ะ
เสียงสนูดังมันดังยังไงรู้ไหม
แม่นแม่น
ดื้อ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 
เดี๋ยวเสียงนี้มาคุ้นๆนะไม่รู้เสียงยังไงเนี่ยเออเออบ่ได้มีเป็นผู้ใดเป็นหยังนะเออ
บ่
นะครับ
เสียงสนูเสียงสนู
บ่แม่นกับ
ประมาณ 1669
แต่ว่าเลขเล่าไปตรงกับนกเป่าอยู่เด้
มีไสแม่ว่าฟัง
อัน693หรือ639ไหม
เออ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 
แม่นบ่
อืม
พ่อใหญ่นาดได้ตัวใดก็สามตัว
เพิ่นน่ะได้มาสามเพิ่นว่าเพิ่น
สาม
395
เออนั่นล่ะ
ปู่ทวดไม่เขียนเลขเพิ่นตอนกลางคืน
อืมนั่นล่ะ 395
ฝันตอนกลางคืนฝันนั่นล่ะ395
395นกก็มาเว้าคือกัน
อืม
แม่นบ่
สามเออ395 395 ป่ะ
นกอยู่ไสแม่อันนี้ฝันบ่
นกมันบินมาหาจับน่ะมันฮ้อง
มันฮ้องแม่ได้ยินบ่
เออ
โอ
แสดงว่านกมันมาบ้อกเพิ่น
อืม
395 395
เออ
อืม เอามีได้อามจังสิ
อืม
คนบ้านหนองดุมยายไทยนั่น
อืม เออ
กาบินมาจับปลายต้นยางติดเทียนเหล้า
มันสิฮ้องกากาเด้เนาะมันมาฮ้องกามัน
มันเออ มันฮ้องเป็นตัวเลขมันบอกเป็นตัวเลข
อ่า
ตอนนั้นเราถือเลข
85
85 กามาบอกเขานะ
อืม
อืม
มีหยังก่อน
85 มีไทย
กา นี
มียายไทยบ้านหนองดุม่
กะกาคือกันบ่แม่นนกได้กา
อืม
กา
มันน่าสิฮ้องกากาเด้แม่น
อืม
เออ
บ่
อืม
ปกติกามันนั่น
บัดนี้มันฮ้องอิหยัง539 539ว่านะ
อืม
395 539 เออ
เออ3 เออ 395
539 395
มันตรงกับปรินา
เออ
ล่าสุดเลย ไปนั่นกับเบื้องหันกันกันแล้วกับไปเขตโทยุเขตสองรถ
เออ
ทุกคนเขาบอกกันมาเด้
เออ
ก็บอก063อีหลีก็ไปบอกกูก็เล่าก็ฟังซื้อไม่ได้ซื้อก็ได้หรอก
อืม
ก็เห็นคนถือก็ได้หลาย ไปเขตหลวงสิ
อืม อืมอืม
แล้วก็บอก063 063บอกกันทั่วบ้านทั่วเมือง เดี๋ยวได้ไอ้เนี่ยนะเดี๋ยว063มาตัวเดียวไอ้หลวงปู่ทวดมาเขียนเลขให้ปฏิ
อืม
อืม
063ปฏิระวังทีละ
เมื่อวันนี้ก็มาเขียนอีกเนาะ 395เนาะ
งวดนี้มาเขียนให้ 395
อืม
อืม
แม่น
บ่แน่เด้ค่ะ
นะครับท่านผู้ชม
สำหรับ
ก็เป็นแนวทางนะครับ
วิจารณญาณในการ
แม่น
ก็นะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการ
ครับผม
รับชมรับฟังสำหรับตัวเลขนะครับท่านผู้ชมครับในการคนฝันแม่นคนดวงเฮง
กับแม่การเนาะ เอาแม่ถามเนี่ยลักษณะมีเวลาแม่ฝันหรือคนมากระซิบนี่ เขาเพิ่นสิมาในรูปแบบจังไดเป็น
บ่มีโตมีตนเด้ คือคนเว้าบ่เห็นโตเด้
บ่เห็นอ๋อ บ่เห็นโตเห็นตน
บ่เห็นโตเด้
คือเฮาเครื่องหลับเครื่องตื่นแบบนี้เลย
บ่หลับสนิทเลย
หลับสนิทเลย
เออ ฝันก็บ่ฝันแต่ว่ามีเสียง
คล้ายๆเอาสิคล้ายๆที่จังผีอำบ่
จัง บ่
ตา
ผีอำบ่เป็นจั่งซั้น
บ่เป็นแบบนี้บ่
อือมาซ้ำอยู่หู
ยินเว้าในหู
อืม
มาซ้ำอยู่หูว่าตัวนั้นตัวนี้เด้อจั่งซี้แหม
อืมอืม
บัดนี้เพิ่นก็ไป
อืม
อืม
ซั้นติเราก็ทำบุญใส่บาตรหาเพิ่น
ได้ ได้นึกว่าสิมารูปแบบว่ามาบอกว่าเอาตัวนี้เด้อจังซี่จังซี่บ่คือมาซ้ำเป็นตัวเลขเลย
บ่ว่าซ้ำเป็นตัวเลขเลย
โอ้
อืม
อัน063ก็ไปเลยจั่งซี้แหม
อืม063 63เพิ่นที่บอกกันงวดที่แล้วนะ
เออบอกแล้วก็ไปเลยจั่งซั้นบ่ได้มาร่ำไรแหม
โอ้ ครับ
เว้าแล้วก็ไปเลยบัดจะว่าได้ลุกขึ้นไปโง่ไปแง่ว่าผู้ใดมาเว้ากันอยู่นี่
ตัว จำตัวเลขไปเลยมาแม่
จำได้เลยแล้ว
อืม
063งวดที่แล้ว
063
โอ้โหท่านผู้ชมนะครับแต่งวดนี้กระซิบบอกไว้เด้
อืม อืม
อืม
มีทั้ง30มีทั้ง686ก็
จบ
ลักษณะสิเนาะแม่แบบ
เออ
อืมอืม
นี้เลยมั้ย นะครับท่านผู้ชมบ่แน่นะครับไพ่กระซิบบอกเพิ่นเนี่ย อาจสิได้ท่านผู้ชมเนี่ย หมดหนี้หมดสินไปนำเพิ่นก็ได้เด้
อืม
อีหลีเด้อาวินของแบบนี้บ่แน่บ่นอนนะครับ
บ่เป็นเสียงผู้ชาย
เป็นผู้ชายบ่
เป็นเสียงผู้ชาย
บัดที่นี่ข้อยอยากถามหมู่เจ้าเด้อท่านผู้ชมเด้อกระซิบงวดนี้ถ้างวดนี้บ่ออกแล้วอย่าลืมงวดหน้าเด้อมักสิเป็นแบบนั้นนะครับ
ต้องตาม เออ
อืมมันสิตามต้อง
มันสิเป็นจังซั่น
อืม
อืม
นะครับงวดนี้คือก็โทษนะฝันงวดนี้ได้อยู่
อืม
บางทีอาจสิเข้าอาจสิบ่เข้าแต่ว่าจะเป็นงวดหน้าเนี่ยเลขตัวนี้ต้องจำไว้ดี
อืม
ไม่เข้างวดหน้าเต็มๆไม่ได้แบบนี้
อืม
เอาก็คือ063
แม่น
ตอนที่กระซิบ
กระซิบบอก
งวดนั้นเราซื้อบ่แม่น3ใบบ่
สามใบ
สามใหม่ก็ดี
คันบอกได้แสนกว่า
กลับมาบอกกระซิบงวดนี้อีกมาล่ะ
บัดนี้เออมัน ขามมา
มันข้าง
ว้า
ขามมาเราก็มาได้ใบหนึ่ง
แสดงว่าบอกวันที่ 17มกรา
อืม
อืม
มันบ่ออกมันมาออกวันที่1กุมภา
แม่น
แม่น
สุดยอด
บัดนี้งวดนี้
แล้วก็มาตาม
เออ
มากกระซิบอีกเลย
อืม
แม่นก็เลยใครที่ยังว่าไพ่กระซิบนี่มาย้ำเพิ่นไหม
อืม
ย้ำเพิ่น063ไม่เก่าไหมเพิ่นก็ใส่063ตัวเดียวแล้วถึงอีหลีแล้ว
อืม
ถืออีหลี
โอ้แน่นอนอีหลี
อืม ครับ
นะครับ
อ่ะ
ดวงถือว่าดวงอีหลีเด้นี่
ก็เป็นความเชื่อนะครับท่านผู้ชม
ดวงคัก
สามตัวนี่คนถือสามตัวนี่
อืม
ๆมันหาแบบนี้บ่ได้ก็ไม่ใช่สวยไม่ยังมันยืนยันผู้ใดก็ยืนยัน
อืม ยังยอมเลยเนาะอืม
อืมยืนยัน
แล้วก็คิดว่าไม่ยังก็คิดว่าเราเว้านี่เนาะ
อืม
เราว่าเราข่อยก็คงทุกมื้อ
ก่อนหวยออกแล้วว่าเราสิถือเลขเด้
เออ
อืม
แต่ว่าก่อนหวยออกมื้อนี้เป็นคนขั้นมือ
อืม
เออเป็นคันมือ
อืม
นี่แหละคือปัญหา
อืม
ว่ามันสิได้จับเงินล้านบ่แม่
อืม
โอ้ยบ่แน่เด้12 ล้านเด้นาย
เดี๋ยว
เขาคิดของหลาย
เฮา
เดี๋ยวนี้
ปิดซอยบ่เรื่องเด้
ปิดบ่
งาม
หรือเปล่า
ปิดบ้าน
ปิดบ้านบ่
ถ้าถึง12ล้านสิบ่ได้ตรวจดีเอ็นเอนำกันซะบ่
เอ้า
เป็นของไผเนาะ
อืม
ทวิน อย่าให้มันมีประวัติศาสตร์ที่จังไอ้
<laughs>
หวย30 ล้านนะบ่เอานะ
เออ เออ
เออ
เอาเนาะครับอืม
แม่การ เบิ่งด้านหลังดีห้ามาวินเป็นลงไปเขียนซื้อเพิ่นแล้ว
อืม
เออ เขียนซื้อเอาวินตาย
เออ
เออ
เด้
เออ
บ่ไปยังมีหลักฐานอยู่
นะครับ อืมอืม
เออมี
มีหลักกล้องนี่ถ่ายมีหลักฐานอยู่
อันตอน03ตอนมันออกเนาะ
อ่า
บัดนี้โทรไปหาลูกหลาหาซื้อลอตเตอรี่หกโตให้แม่แน่บัดนี้จำได้ตั้งหกโตจังได๋มาบอกคักลูกว่า ไปบอกพี่บอกน้องทุกคน บัดนี้บ่ออกได้อามข้ามงวด
ข้ามงวดมาออกคือเก่า
ข้ามงวด บัดมาออกคืองวด63เนี่ยข้ามงวดเด้
ข้ามงวดไป
ข้ามงวด
โอ้โหผู้ชมเลยตรงๆนี่สิอย่าลืมนะครับกับแม่การนะครับผมเนาะนี่แหละผมมาตามต่อให้แล้วก็ทางทีมงานกับมาวินกับป้าต่อยมาตามต่อกับแม่การให้แล้วว่า งวดนี้เนี่ยเพิ่นค่อนข้างที่มั่นใจว่าเพิ่นคันมือมันพี่จะสิได้จับเงินนี่แหละ
ท่านสองข้างคือสินับเงินคักเด้
แม่น
นับจนมิด
เบิ่งลอตเตอรี่นะห้าเป็นเสื่อมแต่พอมื้อนี้เอามาคันมือกัน ห้ามเขียนเสื่อมไปไหม
อันบ่ล้างมือกินข้าวมื้อเช้า
เออ
น้องบ่าวก็เลยคัน
นะครับ มาตามต่อให้แล้วนะครับท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะครับ กับแม่ก้านงวดวันที่ประจำวันที่ 16 นะครับกุมภาพันธ์นี้ 2567 นี้นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเฮงๆรวยๆแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม งวดนี้เพิ่นมีกระเสียกระซิบแล้วก็คือ 30 กับ 686 นะครับ มาในชุดนี้เลย แต่ว่าไปจับเลขลอตเตอรี่ได้มา 242 กับ 186บ่แน่ได้อาจจะมี2ที่2ก็ได้อาจจะเป็น186ก็ได้ มันอยู่ในเลขจุดนี้
มันในจุด
นะครับ แล้วก็อย่าลืม 395 ที่แม่การเพิ่นได้ยิน
กาบอก
กาบอกเป็นว่าโอเค
โอเคครับ
ท่านที่สิห้องกากาตัวแม่นบ่
แม่นกลายเป็น
กลายเป็น395 395
395
ปกติกามันบ่เว้าเด้กามันสิฮ้องกากา
เออแม่นบ่ส่วนใหญ่ก็ยินว่ากาอ้ออ้ออ้อจังซี่แหมมันยินคำว่าอ้อกันมาล่ะ
เออ
อ้ออ้อจังซี่อันนี้395 395เลยกามากแต่มาจากดูหมดเลยไหมครับเท่านั้นเลย
โอ้ยมันบินผ่านไหมมันบินผุบๆไปมันก็ฮ้อง
เท่าไหร่
มันแทนที่มันสิฮ้องกากาไปตัวเนาะมันบินผ่านนี่ อันนางอ้อยวานโอ้ยกาฮ้องจังซี่อันคนสิตายอีกเด้ปะนะมันว่ามันนี่มันก็ว่า395 395หั่นล่ะ
โอ้บ่แน่นะครับคุณผู้ชมเสียงกระซิบเสียงนั้นที่เพิ่นได้ยินก็อาจจะเป็นเสียงนี้ก็ได้นะครับบ่แน่นะครับ ของแบบนี้บ่แน่
ถูกต้องครับ
เป็นอีกามาห้องออกบอกเลขเลยนะครับ ก็คือสรุปเลยนะคือ เสียงพายกระซิบที่มากระซิบเพื่อนเนี่ยในความฝันนี่คือ30กับ686
ถูกต้องครับ
แต่ไปจับลอตเตอรี่ได้มา242 186
แม่น
แต่ว่าได้ยินเสียงอีกาห้องมาห้องความเฮี้ยนว่า395
ครับผม
นะครับ
ก็สรุปประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้เลย
ก็ที่นี่นะครับท่านผู้ชมหนูอามปะต้อยเขาก็รบกวนเวลาของ
แม่น
ยายการมาโดนแล้วเนาะเพราะว่า
เดี๋ยวมือเด็กออกเขาต้องมาทำมันบอกตัวเดียวเขาต้องมา ลอยขอวิ่งให้เป็นคนเดี๋ยวเพิ่นสิปิดประตูนะ
เพิ่นสิปิดประตูเลี้ยง
แม่น
เพิ่นสิปิดประตูเลี้ยง
บ้านเพิ่นเอา เขาหลังบ้านเพิ่นเอา ข้ามหัวเอา
เออ
ที่จริงเนี่ยเพิ่นก็ไปจอบเบิ่ง แนมซ้ายแนมขวาว่า เออ เพิ่นปิดประตูร้านแล้วล่ะ อยู่นอนที่นี่แหละ มีหมู่เฮาอีกเด้ เออ เป็นหลักฐาน
เบิ่งแล้วก็สิเสี่ยงไว้ บัดนี้ก็บ่บอกไผ
นะครับ บ่เป็นหยังหรอก แม่ก้านมันเป็นผู้ใจดี ถ้าเพิ่นถือ 12 ล้าน เพิ่นก็ได้ปันให้เอฟซีผู้ละ 200,000 200,000 แม่เหลือให้แม่ก้านใช้จัก 2-3 พันก็ยังดีนะแม่นะ
แม่นๆ
โอ้ย เป็นคนบ่แพง ปลูกหยังให้เขามาขอกินเบิด บ่ได้ซื้อได้ขาย ให้เขาไป
แสดงว่างวดนี้เพิ่นก็ใช้เงินหมดแล้ว
ใช้เบิดแล้ว
มีไผมากระซิบบอกเพิ่นเพราะว่าสังเกตที่เพิ่นบอกงวดที่แล้วเนาะ
เออ
เพิ่นว่าไอ้ ถ้าเงินสิหมดนี่ จ่มปากจ่มคำ จั่งสิมีมากระซิบ แสดงว่าอันนี้จ่มปากจ่มคำแล้ว เงินหมดแล้ว
เงินหมดแล้ว
ได้เงินก็ทั้งไปทำบุญนำ
แต่ว่าบอกง่าย ถ้าบ่หมดนี่ เพิ่นก็สิขอนะ ให้หมด ให้หมด
ให้หมด
เออ อันนี้มันหมดก่อนเฮา
เบิดก่อน
ตั้งใจว่าสิมาขอเงินพร้อม
แม่นครับ ถ้าเพิ่นบอกว่าบ่มากระซิบมื้องวดนี้จังซี่ ก็สิแสดงว่าเจ้ายังใช้เงินบ่หมด
เออ แสดงว่า
ข้อยก็สิขอเงินเจ้าให้มันหมด เออ จั่งให้มากระซิบนะ อาวิน
เออ แม่นค่ะ
นะครับ อ่ะ อาวินบอกกล่าวจังได๋
นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ ก็กสิไลล่าแม่ก้าน แล้วก็ล่าเอฟซีทุกท่านเลยนะครับ เอฟซีทั่วโลกที่กำลังติดตามรอชม รอฟังว่าแม่ก้านโค้งสุดท้ายนี่เพิ่นได้ตัวใด มีไพ่มีวิญญาณมากระซิบเพิ่นไป
ครับ
ก็ตามนี้เนาะครับ ที่ได้เว้าได้ถ่ายทำให้เอฟซีทางบ้านได้เบิ่งได้เห็นนำกันแล้ว
ครับ
สุดท้ายคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางทีมงานทางช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต้อยคนมีเซนส์ พ่อทองแหล่คนเดิม แล้วช่องน้องใหม่ต๊อกแต๊ก Channel ด้วยนะครับ ครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางไกลๆ ก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง
ครับ
คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจสมปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน
บ่ผิด บ่ผิดครับ
ได้เงิน
นอนหลับก็ให้ได้เงินแสน นอนตื่นก็ได้เงินล้านไปเลย
อ๋อ
เออ
เอาล้านไปเลย
เอาปานนั้นเลยบ่
เอ้า อีหลีเด้ เพราะว่าเงินหมื่นเงินแสนผมบ่เอา
เอาเว้า เอาเว้ามันจบ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น
อ๋อ
นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือมาให้ 10 ล้านอยู่ในที่นอนเนาะ อยู่หัวบ่อนสู่ผู้สู่คนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทุกท่านทุกคนเฮงๆ รวยๆ ครับผม
แม่ก้านครับผม สวัสดีครับ
จ้า